พี่น้องบรรยากาศหลังจากเลื่อนงานบวงสรวงครับ
แต่พอจะเปิดเพิ่นวางคือว่างเมื่อไรจ้า
โอ้โห
บ่มีเลยค่ะแต่สิว่างคือสภาเลยจ้าคือสภาที่เขานาคน
วันนี้บ้านเรามีงานนะครับ
ห่วยห่วยลง
โอ
วันนี้ไม่มีแล้วค่ะ
้
เป็นพรุ่งนี้แทนแล้วค่ะ
วันนี้ไม่มีแล้วค่ะ
เอางั้นหลวงปู่ทากันไล่สำนักงานให้หนูในจ่าเพราะหนูหาข้อมูลบ่เจอเดี๋ยวหนูจะได้ส่งรายละเอียดให้ไล่สาวน้อยไหมค่ะนี่บ่ค่ะบ่ค่ะอืมอืม
ป้าดแม่ครัวหัวป่าพี่น้อง โอ้สาธุ สาธุหรือไหว้พระนะครับวันพฤหัส เอ้าสอนอนนี่ติ
จ้า
สอนอนนี่ติ
จ้าจ้า
เด็กหน่อยก็นอนนี่แม่นบ่
ค่ะค่ะสาธุค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะยายเจ้าคือน้าอาบน้ำแต่งตัวมาเถอะ
อืม แป๊วฉันมีความรู้สึกว่า กูใส่ชุดธรรมดาไปก่อนนะ เดี๋ยวใส่ชุดขาวชุดขาวในรถจ้ะ ก็เลยฮะ
มื้อนี้บ่ มื้อนี้บ่
แม่น
ตะยีตะยีเลยเดียว
แล้วข่อยสิแล้วข่อยสิเว้าอิหยังสู่เจ้าฟัง
มันเป็นเล่าหูแล้ว
ข้อยรู้แล้ว
แล้วการเล่นใส่สูตรนี้มาก่อนเจ
แม่นชุดขาวอยู่เทิงรถ
ตอนแรก จ้า
บอกทีแรกว่าท่านนิวทีแรกว่าท่านนิวหู
บ่แม่นบ่แม่นเพิ่นเห็นอันเพิ่นเห็นขอเพิ่นใจมาแล้วเพิ่นใจมาแล้วเพิ่นเลยเห็นขอความอยู่ในกลุ่มเพิ่นก็เลยถอดออก
เออ เออ
ไม่เห็น มาเห็นอยู่ในนี่ มาเห็นอยู่ในเนี่ย
น้ำก็บ่อาบดอกแปมแม่นสิซ่าสิเร็วกับสภาพเก่าคือเก่า
ลามากหนาสามเทียผมจะไม่เห็นใจ
อืม
มืออื่นมือแรกมากไหมสวัสดีค่ะ
มากนาฉัน
ลามากหนาอยู่สามเทียใครกินแล้ว
ดีอยู่เพื่อเทกับเขาหมดทุกอย่าง
ถามพี่แป๋วดูสี่แจงดู
อีหยังก็ลืมซื้ออีกแล้วนี่
เอากับข้าวเฮ็ดไว้บ่บัดนี้
เห็นเฮานี่เด้เฮานี่เฮาก็กิน
เลิศ
ล่าสุดค่ะทุกคะแนนเตรียมพร้อมที่จะทำทำการแล้ว
เออเป็นคือดีแต่เราเป็นเห็น ไปตื่นแต่ตีสามตีสี่ไปตลาด
ลาตื้นตีหากว่า
บัดนี้สิไปตลาดอีกบ่บัดนี้มื้ออื่น
ไปมื้อนี้แหละอันนี้กินเบิดแล้วมื้ออื่นซื้อมาเฮ็ด
เหรอ
ซื้อมาไหม
เย่ฮู้บ่ว่าลา
กูเงินกระเทหัวโปกมาแต่งหน้าแต่เช้าๆพุ่นขึ้นผมขึ้นเท้าอ่ะลำลูกลำลำถวายให้พี่หน่อยเร็ว
ลา
อยู่มาแต่งแล้วเนาะ
เออ
ถ้าอยู่มาแต่งเลยแล้ว
โมแมน
เมื่อเขียนคิวเห็นไหมขั้วขัง
เป็นจั่งใดคืออ้าวเป็นจั่งใดคือได้เลื่อน
จะวางไงล่ะคือออกเกียร์ในออกเกียร์ในที่สิมาจัดพันบายสีเฮาเนี่ยล่ะ
อ๋อ เออ
เย่ละเย่เย่นี่ก็บอกฉันว่าอันเพิ่นสิมาฮอดตีสี่ตีห้าตีสี่อยากกลับไปตลาดเนาะอยากกลับมาอยากกับงมงมเช้าๆอยากก็ได้ถามกบเอฟกับเตาแก๊สก็ได้ถามมามีผู้ใดมาจัดดอกไม้ไปก็ได้บางเสียงบอว่าสั่นสรุปแล้วคือสื่อสารกันผิดออกแก้ได้เข้าใจว่าเป็นวันที่สิบเก้า
อื ม
แล้ว organize เราก็อยู่ที่กทม แต่ว่าเป็นอย่างมืออื่นเขากะวางนี่มันแรงไรสดนี่มือนี่เขากับบวงสรวงแต่พอดีเด็กหน่อยทีมงานกับสิได้มีเวลาใหญ่เวทีเข้าไป
อืม
มื้อนี้ใหญ่เวทีเจ้าก็ได้หลายคลิปอีกคือเก่าใหญ่เวทีน่ะ
วันนี้ย้ายเวทีลำเพลินสวน
แต่ว่า
บ่ได้ซีเรียสเนาะกบเนาะ
แล้วไปละ
แต่ว่าหลานซี่หลานซี่เลียดอยู่
จะคน
หลานจะไปฟังหลานอยู่ในห้องน้ำชั่วโมงครึ่ง หลานเทิงอาบน้ำหลานเทิงฟอน
เธอก่อน เอาที่หลามือนี่กะหักเนี่ยมันเบิดมือมันสิได้เป๊ะเป๊ะแล้วก็เป๊ะเป๊ะ
โอ้ยหลานว่าได้ซี่เลียดเรียกการล่ำหลานซี่เลียดเรียกขี้อาบน้ำหลานหลาน
ปอแปม ปอแปมเพิ่นเพิ่นนอนอยู่
เพื่อสิฟอกลาฟอก
อย่าเว้าดังเลย
นอนอยู่
อย่าเว้าดังเลยอีผากเอ้ย
ก็เลยกลายเป็นแบบว่า organize เรา
มาแต่เช้ามื้อเดียวเว้าดังว่าซั่น
organize แล้วเข้าใจว่าเป็นวันที่สิบเก้าไงเรา organize เขาก็อยู่กรุงเทพคุณ ก็เลยมาบ่ทัน
เขากำลังเดินทาง
เจ้าก็เดินทางมาแล้วล่ะเขาก็เตรียม
เสียงอิหยังล่ะ
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
รถบัสก็มาแล้วเหรอ โอ้ เด็กน้อยบ่ทันไปโรงเรียนเดะนี่
ดีนะเยี่ยมเขาได้คนหลับหมู
เด็กน้อยไปโรงเรียนไป
ไปตื่นตีสี่
บอกว่าค่ะว่าท่านลงมา
เดี๋ยวจะจะพ่อ
เจนอนนั่น
นี่นี่แล้ว
เจนอนตีสอง บ่ละนอนตีสองตื่นตีสี่
ที่ไปตลาด
ไปตลาด
โอ้ กับข้าวเราเยอะมากเลยวันนี้
สุดยอดมากเลยค่ะวันนี้ กับข้าวครัวใหญ่ เยอะมาก สองจุดสี่สี่ เออแต่แม่สด
เอาสั่น
ว่านี่เฮ็ดเนี่ยปวดบักอือบ่
ตลาด ไปตลาดสองคนนี่ว่ายายางเลี้ยวหลายสัญญางบ่ทัน ขนาดข่อยขาสั่นสองคนนี่ยางบ่ทันข่อยไปตลาดก็ว่าก็แล่นสากเขา
เบิดนี่มีแปลกมวยผู้ใหญ่ไอ้โก ไอ้โกแปลก
เพราะ
ไอ้โกเป็นผู้ชายเนาะ
เอายายไล่
ไหว้พระ
ยายไล่เป็นผู้หญิง
โอ้สิ
ไหว้พระครับ
แต่ยังว่ายายไล่ยายไล่อยู่เดี๋ยวมันก็เพื่อนถามยายไล่ทำไมไม่ใส่กระโปรง
เออดีแล้ว เข้าใจว่าอะไรนะ คือจัง
ยายยาย
คือจังเห็น
นั่งเงินนั่งเงิน
โอ้ โอ้ยเปียก
มันถามเจ้าอีหลีเนาะยายไล่ทำไมไม่ใส่กระโปรงแล้ว
อืม
ไงพ่อบัว
เปอร์เปอร์มานี่เปอร์
เออ
เปอร์เปอร์เปอร์
คือจังอัน คือจังเพิ่นเห็นป้าป๋ากับแม่เพิ่นย่างคู่กัน
เปอร์เปอร์
ป้าป๋ากับแม่เป็นเพื่อนรักกัน
เปอร์มานี่
เออเป็นขาแผดกัน
เออ เป็นพาแพ้แผล
เย่หัวสันนะจะว่าภาษา
อาบน้ำไปเนี่ย
เป็นขาแผด
อาบเลยต้นแม่ลูกอาบจนว่าสิเปื่อยหนังโหล
ป้อมแป๊บน่ะอาบน้ำแห่งเก่าก็บ่อาบเนาะอีหลี เป็นแบบ โอ้บอกบ่ถูก
อาบน้ำเพียงเก่า
เศร้าไปยังไง
เออมันกับมินนี่ลีละแปม
โอ
โอ้ยเจ้าอยาสิมาดมหัวหลาลาลีดผมมากมันกับเบียนตัว
้
ลากระเตรียมพร้อมคือสิล่ำบวงสรวงแล้ว
เอาแม่เขากระตำแก้วไว้จะถ้วยเท่านั้นล่ะ
อันนี้กันเดี๋ยวเราคือทำไม
หนึ่งปลาเขาก็ย่างแล้วต้มก็กินโลดมื้อเชื่อมาไหมเอา มันได้
ไปไป
มันได้ต้มไปแล้วสิใส่ตู้ไว้มันก็บ่เป็นตาแซ่บเด้มัน
ทอดลูกชิ้นขาย
แม่น
บ่แซ่บ
เฮ้า
มันบ่แซ่บ
โอ้ยสิได้ไปแต่งหน้าแล้วล่ะ
ใส่เก็บเลยย้ายใส่ถุงไว้
อาบน้ำบ่แต่งหน้าก็เหมือนบ่อาบน้ำเพื่อน
จะหนึ่งมื้ออื่น
ไปอาบน้ำ เออบ่แม่นอาบน้ำแล้ว
มาจังสี่ล่ะว่าต้องว่าต้องใส่สุดนั่นล่ะว่าต้องว่าต้องแต่งหน้าหรอกจริงเลย
แต่งหน้า เพิ่นล่ะก็อยากนอนบ่ล่ะแล้วเป็นตีห้าครึ่งล่ะฟ้อนอยู่ในห้องน้ำเป็นชั่วโมง
หอมตอน ตื่นที่หาเครื่องนอนจะถุง
นอนนั่นลงไปเที่ยงคืน
เอา แช่แช่ตลอดโทรศัพท์อะ
เมื่อคืนนอนเที่ยงคืนเด้ ซ้อมฟ้อนพร้อม
ตื่นเข้านอนตอนไหนวะเที่ยงคืนบ่วะ
หนูซ้อมฟ้อนเด้เมื่อคืนนี่หนูก็ซ้อมฟ้อนตื่นเช้ามาหนูก็ซ้อมอีก
จำไปตอง ทำกล้วยก็เละได้ยังไม่แล้วกล้วยอัน
หนูย้านบ่เป๊ะหนูย้าน
เออเอากลวยเอากลวยแช่เย็นไปเด้อ
มันบ่ลงล็อก หนูก็ฟ้อนฮอดเที่ยงคืนตั้งแต่สี่ทุ่มฮอดเที่ยงคืน
ก็จะได้ก่อน
ตื่นมาตีห้าฮอดหกโมงครึ่งหนูก็ฟ้อนจนฮอดหกโมงครึ่ง
จะได้อ่ะ แจ้งให้ศิลปินให้เลยเด้อ
แจ้งอะไร
เฮ้ย ผู้ไกลแจ้งแล้ว
แจ้งยกเลิก
แจ้งบวงสรวง
เขา เขาแจ้งแล้วครูไก่แจ้งแล้ว
ผู้ไกลกับเขาก็หูว่าหันเลย
ครูไก่แจ้งแล้ว
น้ำแข็งมาลงใส่
ฉันดีเลย
น้ำใส่ฝาเอาไว้
เดี๋ยวแต่ว่าหนูก็พี่พี่การใช่
เฮ็ดหยัง
หนูก็พอการใช่กับสิติดตาม วงคือเก่าค่ะวันนี้เพิ่น
โอ้ยอย่าว่าหนูเถาะ
มัน
จักหน่อยก็เมื่อ
เอาน้ำแข็งมาโปะเลย
บ่ได้เมีย
โอ้นั่งเอาเครื่องสมางไว้อยู่
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ครับ
แข็งมาสิ
อยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนเฮงๆรวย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 
ว่าประมาณแค่ว่าสามสิบคิว
ขอบคุณมากมายก่ายกลองนะครับ
ถ้าทายยังจะเป็นสามสิบคิว
อยู่ดีมีแฮง
เอฟซีนั่นแหละจะถ่าเล่า พี่น้อง
อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะครับ
มา
นี่มันสิออกนี่
แต่ดีแล้วไปสอง
แปดหกนะครับนี่แปดหกแปดหกแปดหก
แต่ว่าแต่ถึงหมด
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม